คุณจตุพรพรหมพันธุ์วิเคราะห์ประเด็นสนามกอล์ฟอัลไพน์ที่จริงๆแล้วเจ้าของที่ตัวจริงหรือยายเนื่อมต้องการให้เป็นที่ธรณีสงฆ์ของวัดธรรมิการามวรวิหารแต่สุดท้ายกลับมาตกอยู่ในกรรมสิทธิ์ของตระกูลชินวัตรโดยคุณจตุพรพูดสั้นๆว่าแม้แต่ที่ธรณีสงฆ์ที่วัดก็ยังไว้ใจพวกนี้ไม่ได้
ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับ ที่เป็นข่าวอยู่ในเวลานี้ ในกรณีที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย อดีตนายชาดาไทยเศรษฐ์ มีบันทึกที่มท 0100.7/324 ลงวันที่ 3 กันยายน 2567 เรียนปลัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อดำเนินการต่อไปเนื่องจากพิจารณา ข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงว่า เมื่อคณะกรรมการกฤษฎีกาและศาลได้มีคำวินิจฉัย ว่าที่ดินตกเป็นที่ธรณีสงฆ์ เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทย ที่จะต้องพิจารณาเพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เดิม ของอดีตรักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทย และวินิจฉัย อุทธรณ์ใหม่เพื่อให้คำสั่งกรมที่ดินกลับมีผล ข่าวที่สะพัดอยู่ในเวลานี้ความเป็นจริงนั้น เราได้พูดมาเป็นแรมเดือนแล้ว ว่าเนี่ยนะครับก่อนที่ อดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย นายชาดาไทยเศรษฐ์ จะพ้นวาระนั้นได้ลงนาม นะครับ ไปยัง กระทรวงมหาดไทยเพื่อดำเนินการต่อไปเนื่องจากทั้งกฤษฎีกาและศาลมีวินิจฉัยให้ที่ดินเนี่ยนะครับธรณีสงฆ์ นะครับ เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยที่ต้องพิจารณาเพิกถอนคำวินิจฉัยเดิมคืออยู่ในฐานะของการเป็นธรณีสงฆ์ให้กลับมา เมื่ออดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย นายชาดาไทยเศรษฐ์ เซ็นสั่งให้ปลัดกระทรวงปฏิบัติตามที่กรมที่ดินเสนอ คือเพิกถอนคำสั่งเดิม ของอดีตนะครับรักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทย ตามที่กฤษฎีกาวินิจฉัย เมื่อเพิกถอนคำสั่งแล้ว กรมที่ดินต้องเพิกถอนการจดทะเบียนการโอนกรรมสิทธิ์ทุกราย ที่ดินจะกลับไปเป็นของวัด วันนี้นะครับถ้าดูข่าวที่สำนักข่าวอิสราได้ลงเนี่ยนะครับ คือคนที่จะทำหน้าที่ในการลงนาม คือรองปลัดกระทรวงมหาดไทย นะครับในส่วนหัวหน้ากลุ่มภารกิจ ซึ่งรับผิดชอบ กรมที่ดิน
ครับ
คือนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ ต้องเป็นผู้ลงนาม ถ้าไม่ลงนามก็จะเข้าข่ายละเว้นตามมาตรา 157 วันนี้ผมได้ฟังคำสัมภาษณ์เนี่ยนะครับ ว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่เซ็น แต่ยังไม่เซ็น ข่าวก็สะพัดว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรท่านชี้แจงได้ ว่านี่ครับกำลังเกษียณในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ และคิดอ่านจะไปสมัครเป็นกรรมการปปช.เท็จจริงหรือไม่ท่านชี้แจงได้ แต่ถ้าไม่ลงนามเนี่ย วุฒิสภาหน้าไหนไปโหวตให้นี่เกิดเรื่องเนี่ยผมจะบอกให้
ครับ
เพราะเนี่ยนะครับ ผมได้เคยอ่านไล่ประเด็นว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยครับยาวเหยียด ว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ เป็นเนี่ยนะครับ ที่ดินธรณีสงฆ์ของวัดธรรมิการามวรวิหารเนี่ย หรือว่าเป็น ที่ดินของอันพายจะเป็นสนามกอล์ฟหรือบ้านในปัจจุบันนี้ก็ตาม เรื่องราวเนี่ยครับเกิดเมื่อ วันที่ 20 พฤศจิกายน 2512 นางเนื่อมชำนาญชาติศักดา ทำพินัยกรรมเอกสารฝ่ายเมือง ยกที่ดิน โฉนดที่ดินเลขที่ 20 และ 1446 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี เนื้อที่ 920 ไร่ 1 งาน 51 ตารางวา นี่แปลงแรก แปลงที่สอง 194 1 งาน 24 ไร่ รวมกันแล้วเนี่ยนะครับ ร่วมประมาณเนี่ยนะครับ900 กว่าไร่ ปรากฏว่า เรื่องราวนะครับจากปี 2512 ซึ่งที่ต้องเป็นธรณีสงฆ์ นะครับเพราะยกให้ วัดธรรมิการามวรวิหาร วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2533 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น โดยมีรัฐมนตรีช่วยสั่งไม่อนุญาตให้วัดได้มาซึ่งที่ดินตามมาตรา 84 ประมวลกฎหมายที่ดิน วันที่ 21 สิงหา 2533 มูลที่มหามกุฏราชวิทยาลัยในฐานะผู้จัดการมรดก จดทะเบียนโอนมรดกให้แก่มูลนิธิและมูลนิธิจดทะเบียนขายที่ดิน2แปลง แก่บริษัทอันพายเรียลเอสเตทจำกัด และบริษัทอันพายกอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับ จำกัด ในราคา นะครับ142 ล้านบาท หลังจากนั้นอีก 11 ปี วันที่9 กุมภาพันธ์ปี 2544 2544 คณะกรรมการกฤษฎีกาที่ประชุมใหญ่ มีความเห็นว่าที่ดิน ตกเป็นที่ธรณีสงฆ์ ต้องโอนที่ดิน มรดกตามพินัยกรรมให้แก่วัดเท่านั้น จะโอนให้แก่บุคคลอื่นนอกเหนือจากวัดไม่ได้ เห็นไหมครับ
ครับ
ทำสัญญาซื้อขาย 21 สิงหาคม 2533 เรื่องผ่านมา 11 ปี 9 กุมภาพันธ์ 2544 คณะกรรมการกฤษฎีกาที่ประชุมใหญ่ มีความเห็นว่าที่ดินตกเป็นที่ธรณีสงฆ์ ต้องโอนที่ดินมรดกตามพินัยกรรมให้แก่วัดเท่านั้น จะโอนให้แก่บุคคลอื่นนอกเหนือจากวัดไม่ได้ วันที่ 20 ธันวาคม 2544 อธิบดีกรมที่ดินในขณะนั้นนายสมศักดิ์เอี่ยมไทยสงฆ์ ซึ่งเป็นรองอธิบดีทำหน้าที่แทน มีคำสั่งที่ 2308/2544 ลงวันที่ 20 ธันวาคม 2544 เพิกถอนรายการจดทะเบียนโอนมรดก รายการจดทะเบียนขาย รายการจดทะเบียนในลำดับต่อมาและเพิกถอนโฉนดที่ดิน แปลงแบ่งแยกทั้งหมด เนื่องจาก การจดทะเบียนไม่ชอบด้วยกฎหมาย เห็นไหมครับว่าจาก 9 กุมภาพันธ์ 2544 คณะกรรมการกฤษฎีกาที่ประชุมใหญ่ มีความเห็นว่าที่ต้องตกเป็นของที่ธรณีสงฆ์จะไปโอนให้กับบุคคลอื่นไม่ได้ นะครับ นอกเหนือจากวัดไม่ได้
ครับ
20 ธันวาคม 2544 อธิบดีกรมที่ดินเพิกถอน นะครับนิติกรรมทั้งปวง นะครับที่อยู่ในสนามกอล์ฟทั้งสองบริษัทนี้ 5 มกราคม 45 ผู้มีส่วนได้เสียยื่นอุทธรณ์ นะครับโดยอธิบดีที่ดินเห็นว่าอุทธรณ์ฟังไม่ขึ้นจึงส่งเรื่องให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยวินิจฉัย จนกระทั่งเรื่องราวเนี่ยนะครับแล้วก็นำความนี่ครับเดือดร้อนกันมาเนี่ย13 มีนาคม 2545 ปลัดกระทรวงในขณะนั้นเห็นว่าคำอุทธรณ์ฟังขึ้นจึงเพิกถอนคำสั่งของอธิบดีที่ดิน กลับไปอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่า หลังจากนั้นวันที่ 1 เมษายน 2545 สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา มีหนังสือถึงรัฐมนตรีมหาดไทย สรุปได้ว่าปลัดกระทรวงมหาดไทย มีความผิดทางวินัยที่ฝ่าฝืน ไม่ปฏิบัติตามความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกา ปลัดกระทรวงคนต่อมาอาจเพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์ที่ไม่ชอบกฎหมายได้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ8 สิงหาคม 2555 เห็นไหมครับ อีก10 ปี สำนักงานปปช.ขอให้ปลัดกระทรวง เพิกถอนคำสั่งปลัดกระทรวงมหาดไทยเดิม ตามความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกา ต่อมาเนี่ยครับเรื่องก็มาถึง สมัยเนี่ยนะครับ27 พฤศจิกายน 2558 ถึงยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับมีคำสั่งสำนักนายกที่ 362/2558 แต่งตั้งคณะกรรมการยกร่างโอนกรรมสิทธิ์ที่ธรณีสงฆ์ของวัดธรรมิการามวรวิหาร แล้วก็เรื่องเรีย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 งมา จนกระทั่ง วันที่ 29 สิงหาคม 2560 ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางมีคำพิพากษา อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งผมเห็นใจเขานะครับ
ครับ
ได้วินิจฉัยอุทธรณ์โดยจงใจตีความ และใช้กฎหมายให้ผิดเพี้ยน ไปจากที่คณะกรรมการกฤษฎีกา ได้วินิจฉัย ให้ความเห็นไว้ และจงใจฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมติ คณะรัฐมนตรี เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตและมิชอบเป็นอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมาย 157 แห่งประมวลกฎหมายอาญา พิพากษา2 ปีโดยไม่รอลงอาญา 28 ตุลาคมศาลอุทธรณ์พิพากษายืนปี 62 17 กุมภาพันธ์ ปี 63 ศาลฎีกามีคำสั่งไม่อนุญาตให้จำเลยฎีกาคดีถึงที่สุด หลังจากนั้นเนี่ยนะครับวันที่ 18 มีนาคม ปี 63 กระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งลับ นะครับที่ 684 2563 ลงวันที่ 18 มีนาคม 2563 ตั้งคณะทำงานกำหนดแนวทางในการเพิกถอนคำสั่งของกระทรวงมหาดไทยกรณีที่ดินธรณีสงฆ์ของวัดธรรมิ การามวรวิหาร เรียงกันมาเนี่ยนะครับ จนกระทั่งเนี่ยนะครับมีคณะเนี่ยนะครับทำงานประชุมต่างกรรมต่างวาระ นะครับ 20 มีนา 63 30 มิถุนา 63 15 กันยา 63 เรียงกันมาเนี่ยครับยาวเหยียด จนกระทั่งเนี่ยนะครับ มาถึง ชาดาไทยเศรษฐ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในวันที่ 3 กันยายนปี 2567 ที่ได้ลงนามเนี่ยนะครับ สั่งให้ปลัดกระทรวงปฏิบัติตามที่กรมที่ดินเสนอคือการเพิกถอนคำสั่ง ที่อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับตามที่กฤษฎีกาวินิจฉัย และเมื่อเพิกถอนคำสั่งแล้วกรมที่ดินต้องเพิกถอน การจดทะเบียนการโอนกรรมสิทธิ์ทุกรายการ ที่ดินจะกลับไปเป็นของวัด ผู้ที่จะลงนามตามที่ผมบอก คือรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนายชำนาญวิทย์เตรัตน์นะครับซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มภารกิจ ถ้าไม่เซ็นเนี่ยนะครับเรื่องราวท่านก็เดือดร้อนนะพูดง่ายๆว่าจะต้องมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ความจริงเรื่องราวเนี่ยนะครับแต่ละขั้นตอนละเอียดยิบเนี่ยผมอ่านให้ฟังไปแค่เบื้องต้นนะ
ครับ
เพื่อเห็นว่าเจตนาเดิม นะครับของนางเนื่อม ปี 2512 นั้น เป็นเจตนาเนี่ยนะครับของคนไทย คนพุทธ พนมมือเหนือหัวนะครับ ต้องการยกที่ 900 กว่าไร่ถวายแก่วัด ซึ่งคนไทยเนี่ยนะครับยุคโบราณ นะครับไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ บรรดาเนี่ยนะครับข้าราชการ เจ้าสัว ประชาชน เขาสร้างวัดกันเป็นส่วนใหญ่ แต่ละวัดก็มีประวัติความเป็นมาแตกต่างกัน การเอาที่ถวายวัดนะ แล้วมีคนไปแปลงเนี่ยนะครับไปขายทำสนามกอล์ฟ จริงอยู่เนี่ยนะครับ เจ้าของปัจจุบันนั้น ไปซื้อต่อมาอีกทอดหนึ่ง แต่ก็ย่อมที่จะรู้ดี เพราะนี่นะครับเรื่องนี้กฤษฎีกาวินิจฉัยและมีคำพิพากษา ของศาลตามลำดับ
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งเดิมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นผู้ถือหุ้นไว้แม้ว่าจะโอนหุ้นไปแล้วก็ตาม แต่ว่าเนี่ยนะครับในระหว่างในการถือครองนั้น ก็เข้าข่าย นะครับว่าได้กระทำความผิดไปแล้วนะ เรื่องนี้อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ที่บอกว่าเนี่ยนะครับหาเหตุผลที่จะไม่เซ็นไม่ได้ แต่ปัญหาว่าคุณยังไม่เซ็น หนทางข้างหน้าเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตามที่คนเขาได้ยินว่าจะไปเป็นกรรมการปปชนั้น คุณก็ต้องพิสูจน์ว่าคุณได้ปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันมา นอกจากปราบปรามก็ยังป้องกัน ที่ธรณีสงฆ์มีแปลงไหนบ้างในประเทศที่ขายได้ มีกรณีนี้กรณีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนที่จะเข้าไปเนี่ยนะครับทำหน้าที่ป้องกันปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนั้น ก็ที่วัด ที่ธรณีสงฆ์ นะครับเรื่องนี้นะครับตั้งแต่เดือนกันยายนปี67มาเนี่ย จนกระทั่งบัดนี้เนี่ย ยังไม่ลงนามเนี่ย ทั้งที่เนี่ยครับอีกไม่กี่เดือนก็รอเกษียณอายุแล้วเนี่ย นะครับและจะกลายเป็นปัญหาในอนาคต เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น ในส่วนรัฐมนตรีชาดาไทยเศรษฐ์ ก็ถือว่าทำหน้าที่ คือเขาสั่ง ถามว่าสั่งใช้อำนาจอะไร ก็ตามเนี่ยนะครับคำวินิจฉัยของกฤษฎีกา และคำวินิจฉัยของศาล ชาดาไทยเศรษฐ์ไม่ลงนามไม่ได้ เพราะเนี่ยนะครับก็เข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติตามมาตรา 157 แต่ผลสมบูรณ์ คือการลงนามของปลัดกระทรวงมหาดไทยโดยรองปลัด หัวหน้ากลุ่มภารกิจ เวลาตั้งแต่ 3 กันยายน 2567 ปรากฏว่าหัวหน้ากลุ่มภารกิจ เราก็เพิ่งได้ยินเสียงในวันนี้ นะครับว่าหาเหตุผลที่ไม่เซ็นไม่ได้ แต่ยังไม่เซ็น เห็นไหม เรื่องนี้อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ บ้านเมืองนั้นขณะที่วัดเนี่ยไว้ใจไม่ได้
Music.